ดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของ Kayna นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Call of Mini Zombie สอง กันนะครับ โดยในวันนี้เราจะมาเล่นในส่วนของโหมด Multiplayer โหมด Survival นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลงด่าน ในส่วนของ Biome กันนะครับ Biolab ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นกับ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราทำการเริ่มไปเลยนะฮะ มาคีมาละ เราหมับโดมอลโนรหัสผ่าน เลขห้องจะเป็นสองสามสี่เก้า อันนี้อัปเกรดปืนอะไรกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม มา let's go นี่ด่านใหม่ รอบนี้เราอยู่ในห้องแลบ drop ตังเลยมาถึง
That's all you got? Pathetic.
Batter up.
This is gonna get a mess.
drop ยาสวย
Batter up.
drop ตัง drop รอบนี้ drop ยาแค่จุดเดียวเองอะ
You call that a throne? My grandma's story's scary.
เกลียดตัวยิงไกล
แค่ขี้เกียจ Nurse มากเลยมันมันเหมือนมันมันมันยิง skill ทีมันเหมือนมันล็อกเป้าอะ ที่ตายกับมันมาสองรอบละ
ผมก็ตามมา
They keep coming, I keep shot.
คือเราต้องยิงก่อนมันพ่นอ่ะ
เออ
ซึ่งผมย้อนการ ไกล
ซองหมื่นลี้ไง
เบาเลย ได้
They keep coming, I keep shot. One man army coming through.
Chainsaw's hungry. So am I. One swing, one scream. You. So am I.
เวฟหกละ
That's all you got. Pathetic.
กล่อง drop ละ โอเค drop จ้าหนึ่งจุด
So am I.
บอสอยู่ไหนวะ โอเค โอเค ช่วยยิงอยู่
กับยา
เบเบดเบเบดเลือดไหลเป็นน้ำ บอสตาย บอสตาย บอสตาย
Chop 'em down like. Come on, I thought zombies were supposed to be scary.
โอเคหนึ่ง จุด นี่ยาเก็บไว้
Make way for the Chainsaw Express. Go back to the amateur league. One swing, one scream. You.
ผมยิงมันตายแล้วมันยังจะพ่นพิษใส่ผมก่อน
<laughs> นอนตายตามไม่หลับหรือเปล่า
ไม่หลับ
That roar? You.
Now here's my You call that? That's all you got. Perfect.
โอเคได้ ดี เอ็น เอ มาห้าได้ ดี เอ็น เอ มาเก้าแล้วคุ้มจัด จะคุ้มกว่านี้ถ้า
One swing, one scream.
เราไม่ตาย
Yeah. Come on, I caught zombie meat. Spin the wheel, baby. Chainsaw's hungry. So am I.
เวฟสิบสองคุณวินโดว์ยาเลย เดี๋ยวคุณวินโดว์ตายอ่ะ
Make way for the Chainsaw Express.
เย็ดลูกโม่
One swing, one scream. You.
คุณยูฟิเลีย wave นี้เอายาเลยก็ได้นะ มันจะมีเหลือหนึ่งจุดอ่ะ เดี๋ยวเคดอเดี๋ยวเครอ เดี๋ยวเครอ wave สิบสี่แล้วเดี๋ยวเคไปเอายา
One swing, one scream. You.
เอ๊ะ ยายามีสองจุดเหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
บอสเกิดไหน
You're in my world.
สวย
Hope you like sawdust. Not.
บอสอยู่ไหนวะ
ไว้โห
Sawdust.
ระวังระวัง
This is gonna get messy. Make way for Chainsaw Express.
เชี่ยดีนะเนี่ยเบเบดเบเบดพอดีเลย คุณวินโดว์ยาเลยก็ได้นะหรือว่าจะรอเลือดเหลือนิดนึงแล้วค่อยเอายาก็ได้เหมือนกัน มียาหนึ่งชุดพอดีเลย
Make way for Chainsaw Express. This is gonna get messy.
คุณวินโดว์คุณวินโดว์ยาอยู่ตรงคีคุณวินโดว์
Spin the wheel.
นี่นี่ตามคีมาตามคีมาตามคีมาเฮ้ยคุณยูฟิเลียทำไมเลือดเหลือครึ่งหลอดอะ
โดนปืน
This is gonna get messy.
เอาเมาคุณวินโดว์เอายาก่อนเลยเดี๋ยวตายคุณวินโดว์ เฮ้ยคุณวินโดว์คุณวินโดว์อยู่ไหนอะ เนี่ยตามคีมาตามคีมาตามคีมา
This is gonna get messy.
คุณยูฟิเลียคุณยูฟิเลียยาตรงจุดเมื่อกี้ที่บอกกับบอสอะเอาเลยเอาเลย คุณยูฟิเลียเอาเลยคุณวินโดว์เติมยาแล้ว สวย บอกเลยขอได้มากกว่าเวสิบแปดคลิปนี้ก็เท่ละ
Keep coming, I keep chugging.
เชี่ยมตอนนี้มาดีจัด
Hope you like sawdust. Hope you like sawdust.
เบเบดเบเบดไอ้เหี้ย คุณคุณวินโดว์ตรงตรงเคตรงเคมีอ่ะ ตรงเคกูยูฟิเลียมียาหนึ่งหนึ่งชุดนะ มาบริเวณเคก่อนก็ได้
Hope you like sawdust.
คุณวินโดว์อยู่ไหนวะนี่นี่ตรงเคเลย รอรอตรงนี้ก่อนก็ได้พอเลือดใกล้เหลือแต่หนึ่งอ่ะค่อยเอายาเลยก็ได้ เดี๋ยวแคมป์ตรงนี้เลย
Make way for the Chainsaw Express.
คุณยูฟิเลียคุณยูฟิเลียถอยมาหน่อยคุณยูฟิเลียคุณวินโดว์ตั้งป้อม
มาตัว
ทำไมข้างไม่มาเลยเหรออีกายเฮีย โอเคข้างตายหมดเหลือแต่ตรงประตูละ เฮ้ยมันเกิดมันเกิด
This chop 'em down. Call that Roni, my grandma's store skill.
เวฟยี่สิบแล้วเวฟยี่สิบแล้ว คุณวินโดว์ยาเลยก็ได้คุณวินโดว์แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพอเวฟยี่สิบเอ็ดเกิดเดี๋ยวคีค่อยไปเอาค่อยไปเอายา ไอ้เหี้ยลูกมูไม่ตาย ไอ้เหี้ยเบบีไม่ตาย drop ยานะลูกสวย drop ยา บอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหน
This is gonna get messy.
โอ้ยโอ้
คุณยูฟิเลียล้าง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  โอ้บอสถึกมาก
Chop 'em down.
อย่าเข้ามานะฉันมีปืน
ยามีสองที่แล้ว
Make way.
สองที่
คุณยูฟิเลียคุณยูฟิเลียหนีไปเอายาคุณยูฟิเลียหนีไปเอายา หนีไปเอายาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์รอบบอสให้
Hope you like sawdust.
สโคป
อ้าเหี้ยโคตรเกลียดเลย ยายามีอีกชุดไหมยามีอีกชุดไหม
เอาของก็มาทำได้เลย
ไอห้องด้านหน้าเคขอนะ คุณยูคุณวินโดว์ระวังตายนะคุณวินโดว์
Make way. Make sawdust.
บอสบอสมาช่วยยิงบอสหน่อย พายุเหรอ
Hope you like sawdust.
เบเบดเบเบดเบเบด ทำไมคุณทำไมคุณพี่ถึงยังไม่ตายครับ คุณยูวินโดว์ระวังเลือดหมดคุณวินโดว์
ว้าว
บอสตายบอสตายบอสตายอู้ได้เงินมาหมื่นได้เงินมาหมื่นสอง
พี่กีมัน
คุณยูฟิเลียระวังเลือดหมดนะ
ทุบผมคนแรกเลย
อุ้ยเพิ่งเก็บให้ดู
ไม่ใช่ปะ
หมดแล้ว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 มีสองคน
ต้องรอ wave ยี่ต้องรอ wave ยี่แปดอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยไปก่อนแล้ว
This is gonna get messy.
ไอ้เหี้ยซอมบี้ยิงสามนัดตายเจริญอ่ะ แล้วคุณวินโดว์อยู่ไหน
ได้
โอ้ไอ้เหี้ยกีโดนพ่อตายิงด้านเดียวแตกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแตกพ่ายเหลือคุณวินโดว์วะ
ขึ้นไปกันผมมาดูผม
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยแย่เลยโดนพ่อตายิงหัวแตกเลย
เอ้ยมาดูทีเดียวผม
<laughs>
แม่งนับหนึ่งตัวเกมนับสองตัวผม
เฮ้ยคุณวินโดว์เขามีชีวิตรอดถึงเวลยี่สิบสี่ว่ะ
รอดอะไรมาตอนนั้นอะ พี่เวล
เฮ้ยแปลกๆทำไมคุณวินโดว์ล้มอ่ะอ่ะเรียบร้อย <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วแชร์ให้ชนะด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย เฮียเรานี้คุณวินโดว์ที่สองว่ะนี่แค่แต้มห่างคีนิดเดียวอะ